บอกพี่น้องว่าวันนี้มันจริงๆมันที่สุดมันจนติ่งสิงกิ่งทีเดียวไม่ทำมาแล้วแม่ทั้งคู่ฟาดฟันทั้งคู่คู่ขิงสูสีกันมาตั้งแต่ออกเอาแล้วไม่ทำมาแล้วเริ่มบนเริ่มบีเริ่มเบียด
เรามาดูซิว่าเที่ยวที่หกรอบรองชนะเลิศประเภทสี่สิบไปพายทั่วไป มาดูเพชรพิพัฒน์พลพี่น้อง จากอุบลราชธานีจะเริ่มบทเริ่มบี้สอทอพี่น้องจากนครพนมแล้ว บ้านของน้องต้นภูมิต้าล่ะครับนครพนม ซึ่งเป็นเมืองเก่าบ้านสีโคตรออกตัวมาแล้
เอาละท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วผมยังบอกพี่น้องว่าวันนี้มันจริงๆมันที่สุดมันจนติ่งสิงกิ่งทีเดียวไม่ธรรมดาแล้วแม่ทั้งคู่ฟาดฟันทั้งคู่คู่ขิงสูสีกันมาตั้งแต่ออกเอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วเริ่มบนเริ่มบีเริ่มเบียด
ว
ว่าแล้วว่าแล้วครับโอ้ยมาดูครับเพชรพิพัฒน์ผลยังไม่ลดลาบาสองเหมือนกันนี่ครับบทเบียดเสียดสีกันมากับสทสังวานว่ายังไงใครจะเป็นแชมป์วันนี้ต้องดูให้ดีๆอย่ากระพริบตาพี่น้องทางขาเรือของท่านดูว่ากระพริบตาบทเบียดเสียดสีแล้ว
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับดีต่อใจสดใสซาบซาผวากันหรือเปล่ากันท่านผู้ชมเอาแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีใครที่ไม่มีใครยอมใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวของดีเมืองนครพนมในนามของสทสังวานไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขนนครพนมเอาแล้วก็เจอใครไม่เจอนั้นมาเจอกับพี่น้องจากเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลายทีมงานของเมืองอุบลนั่นก็คือเพชรผมเพชรพลไทยน้ำทิพย์เริ่มจะขยิบใส่กันมาที่นี่ที่ว่าหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อผายหัวเริ่มสั่นผายเริ่มสั่นเสียงพลังสนั่นหวั่นไหวต่างคนต่างไปต่างคนต่างรีบต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างขยันขยี้บี้กันมาแล้
โอ้โหเพชรพัชรพลไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่เริ่มนี่เริ่มขยับดีอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นสอทอสังวันแม่บอกทีมงานเริ่มเคาะเริ่มเคาะเพื่อเรือดิดเรือดิ้นขึ้นมาเอาแล้วกลางทางซึ่งทางครึ่งทางไม่ธรรมดาแล้วมาถึงครึ่งทางใส่มาเต็มใส่มาจัดหนักใส่กันมาจ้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 าเลยจ้า
ว
เอาละครับท่านผู้ชมไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยไม่ต้องเสวนาตอนนี้เหลือเที่ยวที่หกนั่นคือเพชรเพชรเพชรพิพัฒน์ผลพบกันพลสอทอสมานดูดีๆสั่งหวานนะปีสังวานเบียดเข้ามาด้วยจะไม่กันกูสี่ตัวจับเบียดกันอยู่ดูดีๆจะหนีตลอดรอดมาไปวันหนึ่งร้อยเมตรจะเข้าถึงจะใส่กันครับท่านผู้ชม
มาถึงตอนนี้ไม่หลีไม่หลอไม่ขอจะช้าจะไปจะมาจะช้ายกใหญ่มีโถไล่ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเหลือที่เจ็บมาถามมาดีมาว่าเห็นพิพัฒน์ผลลองน้ำสีเนี่ยแต่แข็งมาสับมาสึกวัดใจกับถอทอถังไปท่านสอสอปัญญาท่านสอทอจ๋าจะว่ายังไงไปไงหัวพี่หัวท้ายเป็นได้และสุดท้ายและสุดท้ายและสุดท้ายเพชรพิพัฒน์ผลก็พรวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
และก็ปรบมือให้กันครับน้ำใจนักกีฬา ยกมือไหว้รุ่นพี่ครูบาอาจารย์แม่สายทานแห่งน้ำเปล่าของเราครับคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินเรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเพชรพิพัฒน์ผลไทยน้ำทิพย์เป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้
จากนี้ไปมาดูเที่ยวที่เจ็ดท่านผู้ชมเพื่อไม่ต้องเสียเวลานะฮะ อยู่ที่เจ็ดนั้น ร่มน้ำสีแดง
แม่สยิวเหลือเกิน
บุญละว่า ว่าวเขาคางแต่เจ้าของ
โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้ว
นั่น เฮ้ยว่ามันเจ้าของบอกกินว่าของกินนั่ง
คุณหมอคะ
นั่น
หนูนอนไม่ค่อยจะหลับ
กินนั่ง
กระสายกระสับ
หนูขอร้องละ
นอนไม่หลับมาหลายคื
ไปสีดให้มันแล้วมันทั่ว
น อาเก้ทั้งสอท่อสั่งบ้านพี่น้องจากนครพนมแห่งการอคือกัน
นี่คือทีมงานสตสังวานฮะ
โอ้ ยกามโยกเห็นบ่ เออผู้งามๆยังสี่สิบายจังไดเก
ฮะ
ผู้งามๆนี่แหละสอท่อสั่งบ้าน
ใส่ อุ้ย บ่ทันเห็นเล่าตะเขือดิ
ว้ายมันเป็นตะหมกแสบแท้
คนที่บ่เป็นหัว
อายอกเจ้าเล่นลอกใจเจ้าเบิ่งเด้อว่าสิเย็นจังน้ำคือเสียหอนจังไฟเพิ่นว่าเย้าเย้าไว้คือซึกไส้พันไห้เด้อพี่น้องเจ้าเรือปีที่พับปีหน้าจังฮ้อนซะแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ที่แน่ๆมองไปเชื่อปล่อยท่านผู้ชมตอนนี้ ขุนแผน หนองวัวบัวสอ